นี่คือท่านนายกอบจ.จังหวัดสกลนครเฮานะครับนี่ครับสวัสดีครับ นี่ครับ นี่ครับ ขบวนแห่ขบวนฟ้อนจบๆงามๆสวยๆงามๆนะครับ ให้เบิ่งผู้สาวนั่งทั้งขบวนแห่ทั้งพานนี่ครับเนี่ยมีแตะพวงงามครับสาวบ้านคำบอเด้อครับนี่ครับนี่ได้ดาวได้พัดลมนะครับนี่
ทั้งวันนะครับ ไม่ต้องไปไหนกันเลยทีเดียว
ได้หมอนก็พัดลมมันบอก
นะครับส่วน
นี่ครับนี่โชคดีได้อเพิ่นนี่
ทาง
เอาให้โชคโชคน้ำหนาอีกเอา
องค์การบริหาร
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุทุกคนนะครับมื้อนี้ก็สิพามาชมเบิ่งขบวนแห่บุญบั้งไฟของบ้านคำบอนะครับ ทั้ง2หมู่บ้าน3หมู่บ้านนะครับ ทั้งหมู่1หมู่11หมู่18นะครับนี่ครับ นี่คือขบวนแห่นะครับขบวนแห่บั้งไฟนะครับ ตอนนี้กำลังแห่สิเข้าวัดนะครับ ขบวนแห่ยาว พอสมควรครับคุณนะครับ นี่ครับ นี่คือสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟ ของบ้านคำบอนะครับ หมู่1หมู่11หมู่18นะครับ3หมู่บ้านนะครับ นี่ครับ ให้เบิ่งผู้สาวนั่งทั้งขบวนแห่ทั้งพานนี่ครับเนี่ยมีแตะพวงงามครับสาวบ้านคำบอเด้อครับนี่ครับนี่ครับ นี่แฟนๆ FC ทุกคน ผู้ใดอยากเห็นอยากเบิ่งผู้สาวงามมาได้ครับบ้านคำบอเนาะแม่นบ่คำบอหมู่ใด
หมู่ 1จ้า
อยู่หมู่หนึ่งนั่นอยู่หมู่ใด
อันนี้อยู่หนองกุงค่ะ
น้องกรุงมาร่วมงานน้ำเพิ่น อ๋อครับนี่ครับนี่น้องหยังเนาะนี่เนาะ
นาวาจ้า
นาวา น้องหยังนะ
อ้ำจ้า
น้องอ้ำนะครับคนผู้จบผู้งามเด้อผู้สาว นั่ง อยู่ทั้งรถแห่พานนะครับนี่ครับนี่ครับเอาเฮากระเบื้องขบวนต่อไปนะครับ นี่ครับ อันนี้น้องผู้ถือป้ายนะครับ น้องผมจะจบงามนี่ซื้อหยังนี่น้องหยัง
ชื่อแป้งหอมจ้ะ
ซื้อแป้งหอมอ๋อนี่ครับคนผู้จบผู้งามถือ ป้ายบั้งไฟนะครับนี่ครับ อันนี้รถขบวนแห่ นี่ครับ รถขบวนแห่บั้งไฟนะครับนี่ครับ รถ10 ล้อนะครับ นี่คือขบวนแห่นะครับขบวนแห่ของบ้านคำบ่อทั้ง3หมู่บ้านนะครับนี่ครับ ขบวนแห่ ขบวนฟ้อนนะครับ นี่ครับ บุญบั้งไฟบ้านคำบ่อครับเมื่อนี้ ขบวนแห่ สวยๆงามๆนะครับ นี่ครับผู้ถือป้ายกับคนผู้จบผู้งามนะครับนี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ ขบวนแห่ขบวนฟ้อนจบๆงามๆสวยๆงามๆนะครับ นี่คือขบวนแห่บุญบั้งไฟบ้านคำบ่อนะครับตำบลคำบ่ออำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครเฮานะครับ นี่ครับ ขบวนแห่ขบวนฟ้อนสวยงามครับ ตามมาอีกขบวนหนึ่งนะครับ นี่ก็อีกขบวนนะครับ โอ้ฟ้อนงามแต่เนาะ สวัสดีครับ นี่ครับคือขบวนแห่บั้งไฟของบ้านคำบ่อนะครับ นี่ครับ เป็นขบวนแห่บั้งไฟนะครับของ นี่คือขบวนแห่คุณอันตรายนะครับ มีแต่ขบวนแห่นะครับ ผู้สาวทั้งนั้นกับฟ้อนงามกันนี่ครับสาวบ้านคำบ่อครับ ฟ้อนน้ำรถแห่นะครับ สาวสวยๆงาม สาวน้อยครับ นั่งเฝ้าบั้งไฟนะครับ เทิงรถนี่ครับ บ๊ายบายด้วย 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 บ๊ายบาย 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 นี่คือท่านนายก อบจ. จังหวัดสกลนครเฮานะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ นายก อบจ. จังหวัดสกลนครนะครับ ร่วมขบวนฟ้อนนำนี่ครับ นี่คือท่านนายกนะครับ ม่วนซื่นโฮแซวครับ บุญบั้งไฟบ้านคำบ่อนะครับ เยี่ยม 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 เอา ไป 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 ขบวนกลองยาวนะครับ ฟ้อนเอา แจกน้ำนะครับ โรงทานของหวานนะครับ สาวงามมาตั้งโรงทานนะครับ สาวนะครับ ม่วนายกเทศบาลนายกอบจนะครับ มาร่วมงานมื้อนี้นะครับนี่ครับ
2567 ในวันนี้นะครับ
นี่คือกองอำนวยการหม่องสอยดาวนะครับ
เชิญนางรำทุกท่านนะครับพร้อมกันที่ด้านหน้าเวทีเลยนะครับ
สอยดาวนะครับมีรางวัลมากมายนะครับนี่ครับ
แล้วก็พี่น้องที่มาร่วมกิจกรรมนะครับมาร่วมบุญประเพณีทุกท่านนะครับ
จะเป็น หมอนพัดลมนะครับเสื้อผ้าขนม
เรียนเชิญด้านหน้าเลยนะครับ
นี่นะครับมีแต่รางวัลใหญ่ๆนะครับ
เราจะเข้าสู่ พิธีเปิด
มวย
อย่างเป็นทางการนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องเราได้สนุกสนานกับมหรสพ
อานานะครับกระติกน้ำนะครับ แมนวัดครับของรางวัลครับ
ในวันนี้นะครับ
เตาคก
ก็ทีมงาน
หมอนะครับ
คนมักม่วนนะครับทีมงานวัยรุ่นมันคำบ่อเฮานะครับ
โจกกินน้ำนะครับ
หมอลำคณะใหญ่เลยนะครับมาให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นกันในมือนี้นะครับในช่วงเย็นก็จะมีรำวงย้อนยุคการกุศลนะครับ ส่วนในช่วงบ่ายๆก็จะเป็นการจุดบั้งไฟนะครับการแข่งขันบั้งไฟทางสูงนะครับ ท่านใดที่นำบั้งไฟมาแล้วก็เดี๋ยวรอสักหน่อยนะครับเดี๋ยวคณะกรรมการ
มันกันนะโชคดีแต่ผู้ใด
ฝ่ายลงทะเบียนบั้งไฟนะครับก็จะไปประจำจุด
จกได้พัดลมนี่ครับ
นะครับตอนนี้กิจกรรมเราทั้งวันนะครับ
จับสลากสอยดาวได้พัดลมนะครับนี่
ไม่ต้องไปไหนกันเลยทีเดียว
ได้หมอนกับพัดลมมันบอก
นะครับส่วน
นี่ครับนี่โชคดีได้เพิ่นนี่
ทาง
เอาไปโชคโลกน้ำหนานอีกเอา
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครพร้อมกับทางเทศบาลคำบ่อก็จะได้ไปร่วมกิจกรรมบุญบั้งไฟล้านนมัสการองค์พระธาตุศรีมงคลที่
โชคหมานโชคหมาน บรรยากาศนะครับบรรยากาศ
บ้านธาตุนะครับตำบลวาริชภูมิต่อนะครับ
ได้หยังละเจ้านะ อ๋อได้น้ำ
ให้ได้ติดตามข้อมูล
คือมาได้พัดลมมือเขา
กับพี่น้องเขาอีกต่อเนื่องอยู่นะครับช่วงบ่ายนะครับ
จกไปเรื่อยๆจกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้พัดลม
ถ้าคุณขบวนแฟนซี่ <laughs> ขบวนสีสันกันยังมวนกันเต็มที่อยู่นะครับ
เอาพัดลมมัน พัดลมยังหลายโตเลยมัน
ทางทีมงานไว้ทองกองยาวนะครับท้องถิ่นเรานะฮะ กำลังคึกคืนเวลาก็ได้เอาเปิดไฟนะครับเต็มที่นะครับ
บรรยากาศนะครับบรรยากาศการสอยดาวนะครับ งานบุญบ้านคำบอนะครับ
ทางฝ่ายของสมาชิกสภาเทศบาลนะครับเราสนับสนุนก็มีท่านสรตั้ม
ตำบลคำบ่ออำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร
ชัยชัยประเทศนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมแล้ว
มีรางวัลมากมายหลายหลายอย่างนะครับ
รอเฝ้า วิษณุพงษ์ชัยพันธ์ก็กำลังเดินทางมานะครับ
ที่การสอยดาวนะครับ
ท่านผอสุริยาสุทธิอาจเจ้าของพื้นที่
บัตรละ20 บาทแม่นบ่ บัตรละ20 บาทครับนี่ครับ
ครับ
ผู้ใดโชคดีก็ได้พัดลมไปครับนี่ครับ
ผู้ก็เห็น คุณนายเป็นแวบๆอยู่นะครับ
ได้หมอนได้พัดลมได้เสื้อผ้าได้ซิม มาเสี่ยงดวงครับมาแล้วก็ มาทำบุญมาเสี่ยงดวงไปในตัวนะครับ
เดี๋ยวรอให้คุณท่านสมปองคุณ ตั้งขบวน
นี่คือ
เสร็จนะครับ
กองอำนวยการสอยดาวนะครับ
หมายเลข